สวัสดีค่ะยิงค่ะ พบกับรายการของเราอีกแล้วนะคะ และนี่คือรายการที่จะหาคำตอบให้กับทุกคำถาม ไม่ว่าคุณจะอยากรู้อยากเห็นเรื่องอะไร เราและทีมงานพร้อมจะสอดรู้สอดเห็นให้ทั่วประเทศเลยค่ะ และเช่นเคยค่ะ รายการกูรู้ของเราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบด้วยคำถามที่ว่าทำไมกีฬาลีลาถึงไม่ได้รับความนิยมเท่ากับสมัยก่อนแล้วล่ะ โดยวันนี้เราจะบุกไปที่ชั้น สิบห้า โรงเรียนไฟสตาร์ลีลากันนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยค่ะ ใครไม่รู้กูรู้ไปค่ะ
We've been doing this for years. The power's reflecting on you. Amazing what a beat can do. Now follow me. Pump up that body, clap your hands. Turn around on one, two. Say, oh, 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 oh. Moving, moving, moving. It's rocking, rocking, rocking. Time flies on me. Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
มีผู้ชมทางบ้านค่ะส่งคำถามมาว่าอยากรู้ว่ากีฬาลีลาศเนี่ยทำไมมันถึงไม่ได้รับความนิยมเท่ากับสมัยก่อนๆเลยพอจะอธิบายได้บ้างไหมคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยครับลีลาศของเราก็ยังไม่ได้จะหายไปไหนแต่เพียงแต่ว่ามันมี entertainment บาง entertainment เข้ามามันทำให้อ่าความสนใจในลีลาศให้คนเขา มีความรู้สึกว่ามันน้อยลง แต่จริงๆแล้วเนี่ยลีลาศของเราเนี่ยก็ยังเป็นที่แพร่หลายอยู่แต่เพียงแต่ว่าคนบางกลุ่มอาจจะยังไม่รู้จัก entertainment ที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยมีมากทุก โอ้โหเรียกว่ามากจน อ่ายกตัวอย่างเช่น อ่าในจังหวะพวก dance ทั้งหลายตอนนี้ก็จะมี
ค่ะ
B-boy
อ่า
ฮิปฮอป cover
อืม
อ่า เบรกแดนซ์หรือ street dance หรืออะไรจนกระทั่งแม้กระทั่งคอนเสิร์ต ทำให้ตอนนี้วัยรุ่นหรือคนบางกลุ่ม ให้ความสนใจกับ entertainment แบบนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าลีลาศของเราก็ค่อนข้างที่จะเหมือนว่า มันจะได้ยิน บางๆลงแค่นั้นเองแต่ความนิยม
แล้วเราก็จะคิดว่าแบบ
แต่ความนิยมก็ยังมีอยู่
มีอยู่ใช่ครับ
ยังมีอยู่จริงๆก็ลีลาศมีการพัฒนาไป ในเต็มศักยภาพของเขา มันลึกจนกระทั่งถึงขั้นศิลปะ ไม่ใช่แค่การเอ็กซ์ไซส์ปกติ ลึกจนขนาดว่าทุกวันนี้เราสอนเด็กเราเนี่ยเราสอนให้เขาฟังเพลงว่าเพลงเนี่ยคอร์ดเพลงเนี่ยเป็น major chord หรือเป็น minor chord เราจะต้องออกอารมณ์ออกมาให้
อืม
figure เดิมท่าเต้นเดิม เมื่อครูเปลี่ยนเพลงหนูจะต้องเต้นให้ไม่เหมือนเดิม
อืม
เพราะอารมณ์เพลงมันแตกต่างกันไปเราเข้าไปลึกถึงขนาดนี้แล้ว แต่ก็ คนภายนอกที่ไม่ได้มาสัมผัสก็จะคิดว่าเอ๊ะเป็นกีฬาของผู้อาวุโส แต่จริงๆแล้วเพลงวัยรุ่นเราก็เต้นกัน
อยากจะทราบประวัติความเป็นมาของกีฬาลีลาศที่เข้ามาในประเทศไทย ค่ะ
ค่ะกีฬาลีลาศนะคะได้เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะคะโดยประมาณว่าเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะคะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากมายนักนะคะจะมา นิยมมากขึ้นก็ตอนสมัยรัชกาลที่ห้านะคะแล้วก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆก็จะมีการจัดเต้นรำในวงสังคมชั้นสูงนะคะเต้นรำในวังอย่างจังหวะวอลซ์นี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ยิ่งใหญ่อลังการมากก็จะนิยมเต้นในวังกันมาจนถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะคะก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และจะมาห่างหายไปก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะหลังจากเสร็จจากสงครามโลกแล้วเนี่ยด้วยลีลาศเองเนี่ยเขามีเขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบ้านเมืองสงบสุขเนี่ยทุกอย่างก็เริ่มกลับมามันก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะจนถึงปัจจุบัน
อืมใช่เนาะแล้วก็ชุดชุดแต่ละชุดนี่มันค่อนข้างอลังมากเลยอืม
เสื้อผ้าในการใช้ในการเต้นลีลาศอ่าก็จะแบ่งกันเป็นสองลักษณะคือในประเภท standard ก็คือใน ballroom dancing กับในจังหวะลาตินซึ่งอ่าแบ่งแยกกันโดยชัดเจนในจังหวะลาตินส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายเปิด โชว์กล้ามเนื้อ อ่าโชว์ อ่ารายละเอียดของขาแผ่นหลังต้นคอส่วนใน standard หรือ ballroom dancing ก็ค่อนข้างที่จะ ปกปิดมิดชิด อ่าคล้ายๆถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคล้ายๆชุดราตรี ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นลักษณะคล้ายๆทักซิโดหรืออ่า long tail ครับ
และเมื่อกี้นี้กิ้งเห็นน้องๆเขาซ้อมเต้นกันเนี่ยทุกคนดูใส่สีดำอันนี้คืออยากทราบว่ามันเป็นคือหมายถึงว่าเป็น ฟอร์มในการเต้นหรือว่าเป็นสีบังคับหรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่าคะทำไมต้องชอบใส่สีดำกันหรือว่ามันเป็นสีที่แบบ ดู unique ดีอะไรอย่างเงี้ย
สีดำนะคะเป็นสีที่ตัดกับพื้นฟลอร์ได้มากที่สุดจะเห็นว่าพื้นฟลอร์เราเป็นสีโอ๊กลายนะคะแล้วก็กระจกที่ส่องตัวเนี่ยเป็นกระจกเงาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองมากที่สุดเนี่ยสีดำจะช่วยเราได้ นะคะไม่ว่าจะเป็นลายของลำตัวหรือลายของเท้าเองเนี่ย เนื่องจากเวลาเราซ้อมเราต้องให้เห็นจุดที่เราผิดพลาดมากที่สุดถึงจะเกิดการแก้ไขแต่พอเวลาเข้าไปสู่การแข่งขันเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็จะเป็นสีสันสวยงามสดใสแล้วแต่เลยแบบ
เริ่มเข้าสู่วงการลีลาศเริ่มอยากเต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับต้านี่เข้ามาในวงการตั้งแต่อายุสิบห้านะคะเริ่มเรียนก็คือเรียนเป็นลาตินก่อน สมัยนั้นเราก็จะชอบดูนักร้องร้องเพลงคอนเสิร์ตเนี้ยชาคิล่าก็จะโอ้โหสะโพกสะบัดเลยแล้วก็จะชอบใฝ่ฝันว่าเฮ้ยวันนึงเนี่ยฉันจะต้องเต้นให้ได้อย่างเขาและเป็นคนที่ถ้าอยากจะรู้อะไรจะต้องเรียนให้มันลึกจริงๆก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนลาติน
อืม อืม
ก่อนเลยนะคะแล้วก็พอเรียนไปเราเริ่มรู้แล้วเราก็พัฒนาไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นแล้วก็ได้มาสัมผัสบอลลูนในช่วงหลังๆนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับส่วนผมก็เริ่มเต้นอ่าตั้งแต่ประมาณอายุสิบเก้ายี่สิบซึ่งตอนนั้นเนี่ยในสมัยของผมเนี่ยก็จะมีอ่า ริกกี้มาติน
หล่อมาก
ใช่ครับผมริกกี้มาตินตอนนั้นก็คือไอดอลของผมเห็นเขาส่ายสะโพกก็มีความรู้สึกว่าเออสักวันหนึ่งเราก็น่าจะส่ายได้อย่างเขา
เราเราจะเป็นแบบเขาด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่เอ้ยใช่ อ่าก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าสนใจก็เริ่มศึกษาจังหวะลาตินขึ้นมา จนสักพักหนึ่ง เราก็เริ่มรู้ตัวเองว่าเราจะเหมาะกับตรงไหนก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไปศึกษาในจังหวะ standard หรือ ballroom dancing จนปัจจุบันนี้เป็น professional ballroom dancing ของประเทศไทย
ว้าว
แล้วก็มี น้องกีตาร์เป็นคู่เต้น
อ๋ออย่างนี้ถามนิดนึงค่ะอายุน้อยที่สุดของนักเรียนในคลาสเนี่ยอายุเท่าไหร่
ค่ะ อ่าอย่างเราเคยเริ่มสอนตอนที่น้องอายุสี่ขวบครึ่งอะนะคะ
สี่ขวบ
สี่ขวบครึ่งขายังเป็นปูอยู่เลยนะคะ
<laughs> ตายแล้ว
ยังไม่สามารถจัดระเบียบกระดูกตัวเองได้ <laughs> ก็
สี่ขวบดิฉันยังนั่งดูเจ้าขุนทองอยู่ใช่
ก็แต่ว่าใจรัก ใจรักเพราะว่าเด็กผู้หญิงนะคะความ nature ของเขาเนี่ยคือผู้หญิงเกิดมากับสิ่งสวยงามเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่ข้างในลึกๆว่าถึงแม้ขาฉันจะยังไม่แข็งแรงฉันก็จะพยายามให้มันดีที่สุด
อืม <laughs> เอ้ย
ฉันก็เต้นจนปัจจุบันนี้เจ็ดขวบก็ยังอยู่ในทีมเราอยู่ค่ะก็เป็นนักกีฬารุ่นเล็ก
อื มโอ้แล้วก็ตอนนี้สาวเจ็ดขวบคนนั้นก็ได้รับรางวัลมามากมายอืม
ๆเรียบร้อยแล้วใช่ก็ไปแข่งทั้งในและต่างประเทศดีกรีเป็นแชมเปี้ยนค่ะ เล็ก
แล้วอย่างนี้สำหรับที่เต้นลีลาเนี่ยค่ะก็คือหลายๆท่านก็บอกมาว่ามันปิดตัวลงไปทีนี้สำหรับปัจจุบันที่ใครที่ยัง love love อยากเต้นลีลาแต่ว่าอุ๊ยไม่รู้จะไปเต้นที่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีที่แนะนำที่ไหนบ้างอยากให้พี่ช่วยแนะนำ
ตอนนี้นะครับในกลุ่มลีลาศนะครับก็จะมีทั้งกลางวันหมายถึงว่าช่วง tea time หรือแม้กระทั่ง ช่วงหลังจากดินเนอร์ นะครับก็จะมีตลอดแหละครับตามหนึ่งตามโรงแรมต่างๆ ที่จะมีแล้วก็ตาม ร้านอาหาร ต่างๆสำหรับการ ลีลาศในสถานที่พวกนี้ครับก็จะ รู้กันในกลุ่มกลุ่มเฉพาะนักลีลาศ พวกนักที่ไม่ใช่กลุ่มลีลาศเนี่ยครับก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่อย่างเมื่อก่อนนี้เนี่ยอะไรที่เปิดเป็นทางการอย่างเช่นพวกกาแล็กซี่หรือว่าเป็น ปาป้าหรือเป็นกรีนแอปเปิลอะไรพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากคนส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้กันแต่ตอนนี้เนี่ยในลักษณะคาเฟ่อย่างนั้นก็ยังมีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะบางบางตาลงไป
อาจจะย้ายสถานที่
แต่ ใช่ครับแต่ว่าอ่าหมายถึงว่าการเอ็กซ์ไซส์หลังหลังจากการทานน้ำชาหรือการจะหลังจากดินเนอร์ก็ยังมีอยู่ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ
แล้วอย่างนั้นถ้าผู้ที่ไม่มีประสบการณ์เลยไม่มี skill ด้านการเต้นเลยเอายกตัวอย่างกิ้งก็ได้กิ้งไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็นเขาเดินเต้นเต้นกันอิดบิดบิดอะไรเงี้ยอุ้ยสวยจังเลย มันยากไหมที่จะเรียนมันใช้เวลานานมากไหมคะที่จะเริ่มต้นกับลีลา
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับใจรักหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเรารักที่จะเต้นแล้วเนี่ย ถ้ามี plan ว่าเฮ้ยฉันจะเต้นจังหวะนี้หรือฉันจะทำอันนี้แล้วเนี่ย ถ้าใจเรามาก่อนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอายุเยอะที่สุดของเราอายุเท่าไหร่
อ่าแปดสิบเอ็ดครับ
อื
ก็ยังมาเรียนอยู่
ม
แปดสิบเอ็ดก็ยังมาเรียน
นะคะก็ยังเรียนได้อยู่
ตั้งแต่เรียนลีลาศมาเนี่ยอ่า นักเรียนของผมคนนี้เนี่ยไม่เคยไปหาหมอเลย
อืม
เมื่อก่อนเขาจะมีปวดเข่าปวดหลังแบบนี้นะคะ
ซึ่ง
เหมือนกับเราเขามาได้จัดจัดระเบียบร่างกายจัด posture ตัวเอง ก็ช่วยเขาได้เยอะ
ก็คือ
ไม่ต้องไปเสียเงินให้หมอค่ะ
พูดง่ายๆว่านอกจากลีลาเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายด้วยแล้วก็จะเป็นการช่วยในเรื่อง performance เรื่องบุคลิกภาพด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ การเข้าสังคม
อื
เวลาสมมุติว่ามี
ม
meeting หรือมีสัมมนาอะไรเงี้ย ก็ง่ายเข้ากับผู้ใหญ่ได้ง่าย อย่างแก๊งสาวออฟฟิศของเราก็มาเรียนเพราะแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นอิงขอนิดนึงได้ไหมแบบว่า tutorial เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่
ได้เลย
โอ้ยแล้ว
ยินดีด้วยความยินดี
costume แบบนี้ผ่านไหมคะ
พอซูมเปลี่ยนเนาะ
<laughs> ตายแล้ว
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวจัดให้
อุตส่าห์ใส่สีดำๆมาเนาะ
เอาไม่ได้อย่างนี้ต้องแบบว่า
จัดเต็ม
จัดเต็มกันเลยวันนี้ไหนๆมาทั้งที
<laughs> โอเคค่ะ ได้ค่ะสำหรับรายการกูรู้วันนี้นะคะคำถามของคุณกูรู้แล้วใช่ไหมคะพบกับรายการของเราได้ใหม่ค่ะตอนนี้ขอดิฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนอยากรู้อยาก ไปไหน ไปไหน ก็ต้องหมุนอีกเหรอ
เริ่มใหม่ครับ